เอา ทำอะไรกันนะสองคนนี่
ว่าจะมานั่งเล่นใต้ต้นในอะไรต้นอะไรนะ
เพกา
ต้นเพกานะมดตะนอยบาน
ระวังนะจ๊ะ
มดตะนอยเยอะมากเลย
ระวังนะ
ให้พี่ดัดท้ายรู้ว่าเอายาอะไร
ทำยังไงถึงจะกำจัดมดตะนอยได้ช่วยแนะนำหน่อย
โอ้ช่วยหน่อยเหอะโอ้นี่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 
พี่ดัดท้ายรู้ไปสิ
เอาอะไรกำจัด
เอาอะไรกำจัดมดตะนอย
มันไม่ยอมเป็นอะไร
คือตอนนี้มันเยอะมาก
ยายแหวง โอ้ต้นเพกาเจ้างามขากว่ะ
มาดูดินี่ เป็นไงล่ะ
ฮะ
ทำไมอะพ่อ
เอามันลกไปจนพอสิยังบ่ได้ไหม
อ๋อ
ก็ลกมันลกจนกระทั่งคลองจะชนกันอยู่แล้วคลองใหญ่ๆอ่ะ
ลองซูเอสเราไม่ได้การ
กี่มันโตไวอะหน้าฝน โอ้โหเครื่องตัดหญ้า ใช้ Honda 4 จังหวะเลยนะจ๊ะ โอ้ยทางนี้โล่งแล้ว
ทางนี้ดึงมัน
โอ้โห ไม่ได้ตัดอย่างเดียวนะต้องสางต้องดึงขึ้นมาจากข้างล่างด้วย
สำลินนี่ไม่มีวันว่างเลยนะฮะ
คืองานเยอะมากเลยอ่ะ งานมันเยอะเกินไปมุ้ย
ฮะ
ก้าวจะตัดไปทำที่หนังกินกาแฟ
ที่นั่งกินกาแฟ
นี่ไง จะมีคนมานั่งไหม
พี่ลินคนเดียวแหละ
เอาเย็นๆนั่งได้นะเนี่ยลมเนี่ยแดดร่มลมตกแล้วสวยนะมานั่งดูอะไรรู้ไหม
มาดูนก
มานั่งดูนกนี่เห็นไหม คุณรัชนีมานั่งดูนกอันนี้นี่
โอ้ ยมุมนี้เลย
มุมนี้นั่งดูนก
มุมนี้เลย
นั่งส่องนกได้นี่ ถ่ายรูป
ส่องอะไรนะ
ส่องนกนี่
โอ้โห
ถ่ายรูปนี่เดี๋ยว
ส่องนกเขาก็ใช้กล้องไหม
นี่กล้องขยายได้
อ๋อใช้กล้องมือถือ
กล้องมือถือก็ขยายได้เห็นปะ นน
เห็นตัวไหมอะ
เห็นสินะ มันกำลังทำรังมันอยู่นั่นนะแจ๊ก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 อยู่นั่นนะ โอ้ โหรังนกเยอะจริงนะ
รังเก่าหมดแล้วอะรังไม้ใบไม้แห้งหมดแล้ว
ใหม่ๆก็มีเขียวๆนั่นไง
เขาจะอยู่รังใหม่หรือรังเก่าไม่รู้นะ
มีทั้งเก่าทั้งใหม่ นกกระเต็นแน่เลย
อุ้ยนกสวย
จาก
อันนี้รังนกกระจาบนะคะ
กระจาบสี
ถ่ายย้อนแสงนิดหน่อยนะคะอาจจะเห็นไม่ชัด ย้อนแสงเล็กน้อย
หน้าดำลงไปจับปลาดุกจังวะตรงเนี้ย คุณรัชนีว่ามีไหม
นี่ขนาดถมไป ครึ่งหนึ่งแล้วนะคะคลองก็ยังเยอะอยู่นะคะ
ครับ
พอไหมคะ
ก็ ถ้ามีที่ให้ขุดอีกผมก็จะขุดนะฮะ
ก็จะขุด <laughs>
<laughs> ผมชอบ การมีน้ำมีคลอง นะครับเพราะว่าน้ำมันคือสิ่งที่มันมีความสำคัญกับชีวิตมากมายตั้งแต่โบราณกาลคุณรัชนีจะสังเกตว่า สมัยก่อนการตั้งบ้านเรือน ที่อยู่อาศัยของมนุษย์ในยุคโบราณเลยนะ ยุคก่อนประวัติศาสตร์เลยเขาจะอยู่ตามริมแม่น้ำไป เพราะอะไรน้ำให้ชีวิต คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวันที่ฝนตกแล้วพระไม่อยู่วัด
แล้วน้ำท่วม
น้ำท่วม
แล้วใครวิทย์
ชีครับ เป็นที่มาของน้ำให้ชีวิต
น้ำ มีของเล่นใหม่แล้วพ่อ
เมื่อวานนี้ไปซื้อหัวอาหารเขาบอกให้ซื้อยาเสพติดมา ซื้อมา3 วัน
แล้วต้องมาทำง่ามเอง
ไม่ใช่แหวง กินข้าวยังอ่ะเศร้ามื้อนี่ เอ้าคือบ่กิน ปลาโท ใครเลือผักบุ้งผักเบิ้งสะอาดหมดเลยวะเนี่ย
ผักบุ้ง
ฮะ ปาด
ตาลิน ผลงานของพี่สำรินนะคะ จากวัน
เลือผักบุ้งสะอาดหมดเลย
คลองสวยน้ำใสนะคะ สโลแกนเหมือนกทมเลยนะ
เดี๋ยวแป๊บเดียวมันก็งามผักบุ้ง
ไหน
โอ้โหแต่
มันมีเชื้ออยู่ใช่ไหม
เลือขึ้นหมดเลยอ่ะ ไม่เอาไว้ให้ปลาอุบมั่งเลยอ่ะพ่อแหวง
ปลามันไม่หู
เหรอ
มันกินหากินริมตามฝั่งนั่นแหละ
หากินตามฝั่ง
ไปดูสิว่าเขาทำอะไร
เฮ็ดหยังพ่อใหญ่แหวง
เอาเฮ็ดงามกระสุนให้ ตะลิ้นไอ้พ่อนี่แหละยิ่งกลางวะ
ไปยิงปลา
<laughs>
ยิ่งกายิ่งกา
โอ้
กามันมาขโมย
กามันมามั่งขั้วมั่งโต๊ะมั่ง
ไล่ไม่ทัน
จะ พ่อใหญ่แหวง สิมีงานให้เจ้าเฮ็ดให้ได้บัดที่นี่
เนี่ย
ฮะ
เนี่ย
เดี๋ยวจะไปเอา ผ้ามาให้ดูนะ เดี๋ยวจะให้ดูผ้าเป็นตัวอย่างแล้วก็เดี๋ยวจะ
เฮ็ดหยังสิหยัง
สิมอบหมายงานให้พ่อใหญ่แหวง เดี๋ยว
อ่ะไปเอามาไป
แป๊บเดียว
เฮ็ดหนังเท่า
เดี๋ยวได้รู้ โอ้ แม่บ้าน <laughs> ถูกี่ห้องวันเนี้ย
กูหมดห้องไหนก็ได้
<laughs> บ้านเยอะเกิน มาแต่ไสเนาะมาทางไหนเนาะ
มาแต่ทั้งพุ่นละ
ขามทงกุล่าห้องไห้มาบ่เนาะ
สิมาทั้งพี่
ส้นเปอย่างมาเนาะ
เป็นแขกขายพา เป็นแขกขายพานะจะเอาพามาขาย พ่อใหญ่แวงจะซื้อพาไหม
ซื้อ
ไม่
เงยหน้าเบิ่งแหน่
อันนี้ซื้อเอาพามาขายนะ นี่เอาพามาขาย เอายายทองนาคตื่นเนี่ยเนี่ย
งานหน้าอย่างมาหมา
อ๋อ
อย่าได้ไปหาหมอ
นี่ เป็นสีเด้อพ่อใหญ่แหวง ที่ให้พ่อแหวงเฮ็ดให้ก็คือ เอาไม้ไผ่ปึ๊ก ฮะ
พาไปไพ่หนีไปสิหรือยังไหนหรือเอาพาด
ไม่หนีบพ่อแค่ ตัดไม้ไผ่เป็นท่อนอย่างนี้ใช่ไหม แล้วเราก็แค่ ปึ๊บเอาผ้ามาพาดอย่างนี้นะแล้วก็ ปึ๊บแล้วก็ทำเอาได้ผูก แล้วก็เราก็จะแขวนอย่างนี้นะ หย่อนลงมาจังสินะ
ให้นั่งล่ะ
ฮะ
เจ็บเนี่ย
เฮ็ดหยัง จุดประสงค์คือ
<laughs> เฮ็ดเป็นท่งเป็นตุงสันตัว แฝนบ้านพุ่นน่ะบ้านหลังใหญ่พุ่นน่ะ
โอ้
เข้าใจบ่พ่อใหญ่แหวง
โปรเจกต์ใหญ่แล้วพ่อเขาจะประดับบ้านไม้เขา
เฮ้ยไงคือหัวเราะจังสัน
ห่วยหัวร้องสันตัว
<laughs>
หัวเราะจังไหนสัน
ตกลงเฮ็ดให้บ่ ไม่
เช้านี้มีอะไรกินคะ
รอพี่ทำอยู่อะ
รอพี่ทำ โอ้ยทำไม่เป็นนะ
รอพี่รัฐรอพี่รัฐอยู่นะ
หอมมากเลยอ่ะหอมเหมือนผักชะอม
ค่ะ
เขาทำไข่น้ำครับ
อ๋อทำไข่
อันนี้ไข่น้ำจ้ะอันนี้ยังไม่ได้ใส่ชะอมโอ้ยเนาะ
ไข่น้ำ
ไป ชิมเลยทำมันจืดอะ
ไหนลุงขอดูหน่อยค่ะ
นี่ครับไข่น้ำครับ
อ๋อ
นี่ครับฝีมือแม่ครัว
อุ้ยใครได้ไปเป็นลูกเป็นเมียน่าจะดีนะ
ใครไม่รู้ได้ไปนั่นน่ะ
ใครไม่รู้
63 ปีไม่เคยทำแล้วน่ะครั้งแรกอีกแล้วน่ะ
แล้วในหม้อนี่อะไรคะ
แกงเปิดจ้ะ
อ๋อ
ใส่เหลือแต่ใส่น้ำปลาร้ากับใบชะอมค่ะ เขย่าก่อนนะคะน้ำปลาร้าแม่ทองนาคจ้า
หม้อใหญ่อยู่นะ
หม้อใหญ่แต่ว่ามันไม่เต็มหม้อคุณรัฐพาว่าจะลองสักสองก่อนเนาะ พี่โจ้อยู่ไหนบอกพี่โจ้มาชิมถ้าไม่พอเดี๋ยวใส่ให้อีกสัก
ป้าชิมเลย
ชิมเลยใช่ไหม
จ้า
ชีต้นหอม ใส่พริกได้ก็ดี
เดือดไม่สวย
อีกสักครึ่งนะคุณรัฐ
ได้เลยป้าเอารสชาติป้าเลย
อีกสักครึ่งหนึ่ง โอเคนะคะ
เรียบร้อยแล้วก็ใส่ผัก
อร่อยค่ะเดี๋ยวนะแป๊บนึงค่ะ อันนี้ นี่ค่ะชะอมใบมังลักค่ะ แกงลาวนี่นะชะอมใบมังลักนี่ค่ะไม่ได้เลย ค่ะ โอ้ย เรียบร้อยจ้า
โอ้โห งานช้างแล้วค่ะ
จัด
โอ้โห
พี่จัดทางนี้หน่อยพี่ หลบหน่อยครับพี่ครับ พี่หลบหลบ
โอ้โห
ไปหลบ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 
โอ้ยใครให้ ผู้มีอายุ ใครให้ผู้มีอายุมายก
อายุทั้งนั้นแหละ
รวมกันเก็บ
เกือบ200นะ 200กว่าด้วยมั้ง
อ้าว
เดี๋ยววางก่อน
เอาละ
เอาเสร็จ
เดินเข้าที่เลย
เดี๋ยว
เข้าที่เลย เข้าที่เลย เอาให้เสร็จ
ว้าว
เอารับมูลเลย
ไม่หนักแล้วครับพี่โน่อันนี้ไหวอยู่ไหว
มันเป็นไม้เบาเนาะ
ตั้งหน้าตัวนี้
พี่พร60นู่น
อย่าไปนับมัน
แค่น้ำมัน
เป็นแค่ตัวเลขเอาแค่6นะอย่าเอา10มานะ
นึกว่าตอนหนุ่มๆไม่ได้เนาะ
โอเคเสร็จแล้ว
แล้วมีอะไรอีกเปล่าพี่
นี่
ไอ้ตัวนี้ตัวยาวนี่ลงไหม
อันนี้จะเอาไว้ข้างบนครับ
อ๋อ
โอ้เดี๋ยวเราพาไปดูนะคะ จัดนะ อุ้ย
ก็ลงล็อก
ทำไมบ้านสวยจังเลยอะคะเหมือนบ้านใหม่เลยอะค่ะ
อันนี้ยังไม่ครบนะเดี๋ยวคอยดูอีกนะเดี๋ยวอันนี้จัดพื้นที่เฉยๆนะฮะ เดี๋ยวจัดพื้นที่ก่อน
โอ้ดำทั้งหลังหรือยังคะ
นะ
ดำทั้งหลังแล้วนะคะข้างหลังดำหรือยังคะ โอ้โห
ตรงนี้ช่างลืมทาสีให้
ตรงไหน โต๊ะ
เฟอร์นิเจอร์
อ๋อ
ต้องเคลือบให้หน่อย
เออจ้ะ
สวยไหม ก็ดูดีขึ้นเลยนะ รัชนี ครับ มันกัดอะไรไม่เป็นเลยสามตัวเนี้ยมันต้อนรับเฉยๆ
ดูมา3 ปีกว่าแล้ว
นะคุณแม่สวัสดีครับเชิญครับ
โอ้คุณแม่มาจากกรุงเทพ
ไม่มีตัวไหนกัดเลยครับไม่ต้องกลัว นะฮะเชิญครับ
วันนี้ได้มาถึงที่นี่
โอ้ยินดีต้อนรับครับแม่คุณรัชนี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่เชิญค่ะ
ครับผม
เชิญข้างในเลยค่ะคุณแม่
เชิญครับ
เดินทางนู้นได้ค่ะ
อุ้ยลมอะไรพัดมา ฮะ
ขนอะไรมาเยอะเลยคุณแม่
อุ้ยผล
โอ้เงาะ
หมากลากไม้มาเยอะมาก
โอ้น่ารักจัง
อันนี้จะเอามาให้เหรอครับ
อุ้ยน่ารักจัง
โอ้โห
ขนของฝากมาเยอะเลย
โอ้ยคุณยายซื้อมาฝาก
เลยไปไหนไหนก็ไม่รู้
เลยไปไหนไหน
ขอบพระคุณครับ โอ้โห
เดี๋ยวจะต้องปักหมุดให้
หลานบอกทำไมรู้จักหมดทุกคนเลยล่ะ ตรงนั้นตรงนั้นบอกดูมา
เดี๋ยวเอาถาดมาใส่ดีกว่า
ร่วม 10 ปีแล้ว
ได้ค่ะ
วางตรงนี้ดีกว่านะ
วางนี้
จะหาถาด
ดูตั้งแต่แมคโครเพิ่งจะเริ่มขุด
ดูตั้งแต่คลิปแรกเลยนะคุณแม่เนาะ
คลิปแรกเลยแมคโครเริ่มขุด
แม่
ดูมาเรื่อย
<laughs>
ดูอยู่วันนี้เทปูนวันนี้เอานี่
ครับ
จะมาหลายปีแล้วนะคะเนี่ย
ลง วันนี้เอาแผ่นลงดูอยู่ทุกวัน
ครับ
รู้ทุกความเคลื่อนไหว
บ้านนุก็อยู่ฝั่งนู้นใช่ไหม
หลังสวยๆสวยๆ
แต่ที่สวนนั่นแหละ
ใช่ครับ
ค่ะ
เคยมีกล้องจับไป
นู่นไงพี่โน้นั่งอยู่นู่นไง
เห็นหน้าเห็นบ้านน่ะจำได้แล้ว
อ่า
คนนั้นน่ะตุ๊กอ่ะ
ครับ
นั่นนะ
พี่ตุ๊กคนนั้นคือพี่ตุ๊ก
สวัสดีครับ
คนนี้พี่ตุ๊กใช่ไหม
ตุ๊ก
ได้ไหมยายจำได้หมดเลยอันนู้นลุงสมพร
คนนั้นน่ะ พรอ่ะพรจำได้
ลุงพร คุณยายจำได้ทุกคน
รู้จักทุกคนจนลูกสงสัย
เอาไม่เอาน้ำแข็งมาด้วยเลย
จำได้และคิดถึงด้วยป่ะ
ถึงมาวันนี้
เมื่อกี้ได้ยินแวบๆว่าไม่เอาน้ำเย็นใครไม่เอาน้ำเย็น
รบ ลูกมาตั้ง
ก็เลยไม่เอาน้ำแข็ง
จะครบ 10 ปีแล้วมั้ง
นั่งก่อน
จะมาไม่ได้มา
ลูกสงสัยว่าทำไมรู้จักทุกคนใช่ไหม
เพราะดูวันละ 2-3 เที่ยว กลับมาจากสวนก็ดูกลับมาจากสวนก็ดู
อ๋อ
ยังทำสวนอยู่
คุณแม่มีสวนด้วยเหรอ
ทำรอบๆบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อพอได้เดินเนาะ
ได้เด็ก
โอ้ทำเก่ง
โอ้เหรอ
ทำสวนผักเก่ง
โอ้คุณแม่มาอยู่สักเดือนไหมคะ <laughs> อุ๊ยนกชานได้รับแขกแล้วพี่เดียวนกชานเราได้รับแขกเป็นชุดแรกเลยนะคะ คณะแรกค่ะ อุ๊ยดีใจ หลังจากที่คุณกำภูมาอยู่บ้านนะคะ
รัชนีเดินวนไปทาง
อุ๊ย เป็นยังไงกันบ้างบรรยากาศดีไหม
ดีค่ะ
ดีค่ะ นี่ค่ะนักท่องเที่ยวชุดแรก <laughs> ชุดแรกนี่เพิ่งทาสีแบบว่า ยังเงาอยู่เลย ไม่รู้ติดเท้ามั่งเปล่าเนาะ แห้งแล้วเนาะ
แห้งแล้วค่ะ
นี่นะคะบรรยากาศมุมนี้เลยว่าถ้ามี
บรรยากาศดีมากค่ะ
เย็นดีไหม
ใช่ค่ะลมลื่น
ตรงนี้ลมมันจะค่อนข้างอุ้ยถ้าหน้าหนาวนี่คือหนาวเลยนะอยู่ไม่ได้เลยหนาวเป็นแบบเชียงใหม่เชียงรายอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องมานั่งเอานอนแคมป์ได้ไหมเนี่ย
มานอนส่วนใหญ่ก็จะนอนกันตรงนี้ค่ะ สวยงามนะคะ เอาน้ำผึ้งเอาน้ำตาลไหม
ใส่น้ำผึ้งกันเปล่าเด็กๆแล้วเดี๋ยวกินไม่เป็น
วันนี้เจอคนครบ เจอทุกคนที่อยู่ในคลิปครบหมดเลย ตั้งแต่หมอเดียวไปจนถึงพี่โสภานะคะ แต่เย็นดีจริงๆนะตรงเนี้ยเย็นสบาย ดูเขาทาสีไม้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใส่รถบรรทุกมา
อ๋อ
ย่อยใส่รถบรรทุกมาแล้วผมก็มาออกแบบเอง
พี่กำภูกำลังเล่าเรื่องราวของบ้านนี้ให้ฟัง
อ๋อครับ
สวัสดีค่ะ พี่ก็ถามว่ายังไงนะบ้านมาจากไง
อ๋อ
ถามว่า
ใช่ไหม
ครับ
บ้านนี้เอามาจากไหน
มาจากไหนซื้อ
อ๋อ
ก็ซื้อไม้เก่ามาจากภูกระดึงจากเมืองเลย 60,000 บาท
แล้วค่าขนส่งแพงไหมครับเนี่ยจากเมือง
20,000 เมื่อก่อนนู้นแต่ตอนนี้ไม่รู้เท่าไหร่
โอ้โห จะพอกับราคาบ้านเลย20,000
ค่าขนส่ง
ก็เป็น 8ยังไม่รวมค่า
เป็น
แต่ยังไม่ได้ค่าช่าง
ช่าง
8 อันนี้เราช่างนี้เรามาทำเอง
ค่าทำอีก
พี่ๆน้องๆช่วยกันทำหมดเลยฮะทุกหลังในนี้พี่ๆน้องๆช่วยกันทำ
อ๋อ มันไม่มีเสามาพี่ที่ว่าเราตัดใช้ปูนแทน
เสาเขามีแต่ว่ามันเป็นเสาแบบว่าไม่ยาวมาก
อ๋อ
มันเสาบ้านชั้นเดียว
อ๋อหอบ้านชั้นเดียว
ตอนนี้ก็เลย
เราก็เลยทำ
เ
ปูน
แต่
ราต้องการ
หล่อขึ้นมา
ก็ปลอดปลวกดีนะคะ
ยกพื้น
ใช่ใช่
ได้ครับไม่งั้นปลวกจะกินข้างล่างเรา
เพราะว่าที่นี่มันชื้น
ใช่
อืม
ปลวกกินข้างล่างแล้วเราจะไม่รู้
ใช่โคนผุหมดไปรู้อีกที
อืม
ใช่
ก็ <laughs> ผุหมด
ถ้าอย่างนี้เรายังมองเห็นว่ามีปลวกขึ้นไหมอย่างนี้ใช่ไหมฮะแล้วก็
ใช่ครับ แต่นี่หน้าน้ำฝนตกนี่ท่วมไปไหน
ไม่ท่วมหรอกครับไม่ท่วม
นี่
ตั้งแต่มีสมัยก่อนเคยท่วมนะฮะที่นี่ก่อนที่ผมจะมาอยู่
ท่วมใหญ่
ตอนนี้เขาท่วมเคยท่วมใหญ่ก็มีท่วมใหญ่มันเขาบอกว่าขนาดนี้เลย
อืม
โอ้
แต่มันเป็นพื้นที่รับน้ำแต่พอมีคลองดี9ที่ในหลวงร.9ท่านมาทำไว้ เพื่อเอาน้ำเนี่ยให้ลงทะเล
ลงทะเลมันอยู่ช่วงไหนกับคลองดีเก้าเนี่ย
เร็วขึ้นคลองดี9 ต่อจากเพชรเขื่อนเพชรนะครับ
แบ่งเบาแม่น้ำเพชร เขื่อนเพชร
อ๋อผมเพชรบุรี
อยู่ทางด้านนู้นท่ายาง
ไปดูได้นะคะ
ทางท่ายางนะ
ครับ
สวย
ครับ ทางด้านนู้นตั้งแต่บัดนั้นมาน้ำก็ไม่ท่วมที่นี่อีกแล้วซึ่งดีมากเลย
อ๋อ แล้วไอ้ในหลวงก็เก่งนะดู
ครับ ใช่ครับ
สามารถแก้ไขได้จริงครับ
แต่ก่อนเราจะได้ยินข่าวว่าน้ำท่วมเมืองเพชรย่านเศรษฐกิจทุกปีเลยนะคะตอนนี้ไม่ได้ยินละ
ใช่
เป็นไงสาวๆเขาเคยเห็นบ้านนอกบ้านนาแบบนี้บ้าง
เขาถ่ายรูปกันใหญ่เขาชอบต้นไผ่กันค่ะ
เป็นไงสาวๆชอบไหม
เนี่ยเขาชอบต้นไผ่
นอนนี่เลยไหม
<laughs>
นอนระเบียงนะ
ลมข้างบนนั้นลมดีนะขึ้น
อันนี้ไม้นี่คือ
แล้ว
ไปอ่ะ
มาทั้งหมดเลยอะพี่
พี่นอนตรงนี้นะ
ใช่ค่ะ หลังเดียว
พี่นอนเป็นประจำ
ยุงไม่มีอะพี่
ผมใช้กลางมุ้งครอบอะครับเอามุ้งครอบแล้วนอนลมโชยสบาย
อ๋อ เอาไปกระโจมเด็กรุ่นเก่าๆให้ตัวใหญ่อ๋อ
นั่นๆอย่างนั้นแหละครับ
แห้งแห้งทุ่งดอกสะแบงสีแดงใจวายดอกจานบานเบ่งสวัยดอกคูณตระการอีสานบ้านเฮา คิดฮอดอีพ่อ อีแม่ผู้แก่ผู้เฒ่า คิดฮอดอดีตฮักเฮาเดือนเพ็ญคือหนาวที่เฮาจากกัน
คือทอดแห้งแห้งยามตะเวนแดงลับแนวทิวไพร จากบ้านมาอยู่กรุงไกลเจ้าเป็นจังใดเหนื่อยไหมน้องคราน เพราะความจนยากเฮาสองเลยต้องจากกัน น้องมาเป็นสาวโรงงานถิ่มอ้ายไว้บ้านเฮ็ดไห้เฮ็ดนา โทรมาถามใจ มีผู้บ่าวไม่ละบอ
เฮ้ยอายก็สร้างเว้าเนาะ